สวัสดีครับ พบกับลุงพรคนรักป่าธรรมชาติแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวลุงพรจะพาไปดู บอนนะครับบอน เขาเรียกบอนโหรานะครับบอนโหรา แต่อันนี้ลุงพรมาให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกบอนอะไรครับ ลุงพรก็อยากรู้จักชื่อ แต่ลุงพรคิดว่าเขาน่าจะเป็นในพวกเสน่ห์จันทร์เนาะ เสน่ห์จันทร์เขียวหรือว่าเสน่ห์จันทร์อะไรนั้นลุงพรก็ไม่แน่ใจ ลุงพรก็สวยมากเลยครับ ใบก็สวยมากเลย ดูต้นของเขา ต้นของเขาก็จะเป็นสีเขียวเนาะจะเป็นสีเขียว แต่ถ้าต้นอ่อนก็จะเป็นสีแดง เขามีดอก เห็นไหมครับเขามีดอกด้วย ตอนนี้ออกดอกอยู่4ดอก นะครับ แต่ลุงพรก็ไม่มั่นใจเนาะว่ามันจะเป็นบอนอะไร จะเป็นบอน พวกเสน่ห์ไหมเสน่ห์จันทร์ไหม ดูเขาจะเป็นคลื่นเลยครับใบเขาจะเป็นคลื่นสวยมากเลย แต่ว่าตอนที่ออกมาใหม่นี่เขาจะเขียวแล้วอยู่มาเขาก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับออกสีเทาๆเหลืองๆยังไงก็ไม่ทราบนะครับ ดูครับ อันนี้คือ บอน อะไรไม่ทราบ หรือว่าใครทราบก็ลองทักมาบอกลุงพลหน่อยนะครับ ว่าใช่เสน่ห์จันทร์ไหม เสน่ห์จันทร์เนี่ยแต่ว่ามันเสน่ห์จันทร์อะไร นะครับเดี๋ยวมาดูของ ที่ว่า เรา พูดกันเอาไว้นะครับ นี่ครับ บอนโหราหรือว่า กระดาษด่างยักษ์นะครับกระดาษยักษ์นะครับหรือว่าบอนโหราเห็นไหมครับ อันนี้ลุงพรเพิ่งเก็บกลับมานะพอดีไปเจอเขาตัดทิ้ง เขาตัดก้านใบทิ้งนะครับแต่ว่าต้นเขายังไม่ตัดนะ เขาตัดแค่ก้านใบแล้วลุงพรเห็น อันนี้ยอดนี้ยอดก็อ่อนเพิ่งออกมานะครับประมาณ1 สัปดาห์ ลุงพรก็ไปเก็บมา เพราะมันก่อนลุงพรไปเจอต้นใหญ่เขาอยู่ แต่ลุงพรก็ไม่ได้สนใจเนาะ ถ้าพอดีลุงพรไปอีกทีนึงเห็นเขาตัดก็เลยเข้าไปดูว่าเสียดายก็เห็นใบมันด่างครับ เห็นไหมครับลุงพรเลยเก็บกลับมา ด่างไหมครับแบบนี้ด่างไหม ด่างไหมครับ ลุงพรคิดว่าน่าจะด่างเนาะ มันไม่ได้ด่าง ยังไงเขาเรียก ไม่ได้ว่ามันเป็นโรคนะครับหรือว่าเป็นอะไร มันด่างไปในเนื้อเลยนะครับ มันด่างเป็นจุดเยอะมากเลยครับเป็นจุดเหลืองๆอยู่ที่กลางใบก็มีนะครับ ขอบใบก็มีสวย ดูใบเขา เป็นยับเหมือนกับกระดาษแล้วขอบนอก เห็นไหมครับเป็นเว้าเป็นเว้าเป็นเว้า สวยมากเลยครับ แต่ว่าไอ้ส่วนนี้ส่วนหู น่าจะโดนตัดหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบเนาะฉีกขาดไป นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโหรานะครับ คนใต้เขาเรียกโหรานะครับแต่ว่า คนกลางหรือว่าคนอีสานคนเหนือพูดอะไรนั้นผมไม่ทราบหรอก เนาะแต่เรื่องว่าบางคนก็เรียกว่ากระดาษยักษ์ แต่อันนี้มันพิเศษหน่อย มันมีด่างเหลืองนะครับ ด่างเหลืองหรือว่าด่างทอง ดูครับ นี่ครับ ยอดใหม่เขาเพิ่งออกมา สวยอยู่ครับ ยับเหมือนกระดาษที่ว่าเราขยำทิ้งเลยครับเห็นไหม มันเหมือนเลยใบเขานิ่มมากครับใบเขานิ่มใบเขาหนาแต่นิ่มนะครับ ลำต้นสีเขียว อันนี้ต้นอ่อนเขาเนาะเป็นสีเขียวแต่ต้นแก่เขาจะออกเหลืองๆหน่อย เพราะว่าต้นที่ว่าเขาทางใบเขา ก้านใบเขาที่ว่าจะแก่หน่อยก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับอันนี้เขาอ่อนยังเด็กอยู่ประมาณสัปดาห์เดียว นะครับ สัปดาห์เดียว ต้นเขาก็ พูดยากเนาะเพราะต้นอ่อนเกินจะว่าลายหรือว่า ลื่น ก็ดูไม่ค่อยชัดเนาะมันดูเหมือนว่ามันจะลายๆหน่อยเนาะ นะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยคือ นะครับ สวยอันตราย ตายได้ทุกเมื่อ นะครับต้นนี้ลุงพรขอย้ำว่าสวยอันตรายตายได้ทุกเมื่อนะครับ เพราะว่าพิษเขาร้ายแรงมากเลยครับพิษของเขาร้ายแรงมากนะครับ ดูครับที่ลุงพรตัดมาเมื่อกี้ ดูเห็นไหมครับ เขาจะมีน้ำใสๆอยู่ เป็นน้ำยางใสๆอยู่นะครับ อันนี้เลยครับตัวอันตรายมากเลยตัวนี้ ถ้าเข้าปาก นี่อันตรายมาก ถึงชีวิตได้เลยนะครับ ถ้าส่งโรงพยาบาลไม่ทันหรือว่าหาหมอไม่ทัน นะครับอันนี้อันตรายมาก ถ้ามันได้ว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ว่ามันเข้าปาก มันเป็นยังไง ลิ้นมันทำให้เราลิ้นเราชานะครับ ถ้าเข้าปากแล้วถ้าเราไม่รู้สึกตัวลิ้นเราจะชา แน่นอนเลยครับไอ้นั้นต้องเอาน้ำส้มสายชูรีบเลยครับ เอาน้ำส้มสายชูมาบ้วนอมไว้สักพักหนึ่งก่อนน้ำส้มสายชูนะครับอมไว้สักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยบ้วนทิ้ง นะครับ อันนี้ อันตรายมากเลยนะครับแต่ว่า น้ำเปล่านี่อย่าบ้วนนะอย่าบ้วนนะครับไม่ได้นะครับน้ำเปล่าไม่ได้นะครับ ถ้าน้ำเปล่านี้มันทำให้พิษมันกำเริบขึ้นมาหนักอีก นะครับ ขนาดว่าเมื่อกี้ลุงพรล้างมืออะไรเรียบร้อยน้ำยา ก็ยังซางลิ้นอยู่นะครับยังซางลิ้นอยู่นะครับอันตรายมากอันนี้ ข้อสำคัญเลยนะครับ ห้ามเด็กเข้าใกล้เด็ดขาด นะครับเพราะในลำต้น กระทั่งใบ มีพิษหมดนะครับมีพิษหมด อันนี้กินไม่ได้เนาะต้นนี้กินไม่ได้ มันอยู่เหมือนกับว่าอะไร ปากใต้เขาเรียกออดิบ นะครับมันคล้ายๆกันมากกับออดิบเพราะว่าเราสังเกตที่ใบนะครับ ออดิบใบก็จะไม่เป็นแบบนี้ใบก็จะออกขาวๆลำต้นก็จะเป็นไอ้นี้จะเป็นสีขาวๆมากกว่านะครับเวลาเราไปจับนี่จะติดมือเป็นขาวๆนะครับต้นจะขาวกว่าอันนี้มันเขียว นะครับแต่นู้นกินได้เนาะออดิบมันกินได้ กินดิบก็ได้กินสุกก็ได้แกงอะไรก็ได้แกงกะทิแกงส้มได้หมดเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เลยนะครับอันตรายมาก นะครับขอร้องขอย้ำอย่าให้เด็กเข้าใกล้เด็ดขาด เดี๋ยวเผื่อว่าเด็กเข้ามา จับก้านของเขาหักใช่ไหมครับทีนี้ยางติดมือแล้วก็ไปเล่นเข้าปาก ไม่ได้เลยนะครับ อันตรายมาก ก็เข้าตาก็ไม่ได้นะครับยางนี้ ไปโดนมือเราแล้วก็มันขยี้ที่ตานี้ทำให้ตาบอดได้ด้วยนะครับ ไม่ได้เหมือนกันนั่นก็อันตรายมากนะครับ ขอย้ำเลยนะครับ อย่าให้เด็กเข้าใกล้เด็ดขาด เพราะเด็กอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ ข้อสำคัญเลยตัวนี้ เห็นไหมครับ ยอดก็สวยงามมากเลยเป็นกระดาษเลยนะครับ ใบก็สวย นะครับ คลิปนี้ถ้าลุงพรพูดอะไรที่ว่ามันผิดตรงไหนนะครับ ก็แนะนำเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าลุงพรพูดมีประโยชน์ มีสาระก็อย่าลืมกดไลค์ให้ลุงพรด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ถ้ามีประโยชน์ ถ้าไม่มีถ้าว่าลุงพรพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ทักมาได้เลยนะครับใต้คลิปนะครับ แนะนำกันได้นะครับนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเผื่อลุงพรมีอะไรดีๆที่มีสาระประโยชน์เดี๋ยวลุงพรก็จะนำมาเสนอให้ชมกันอีกนะครับ ครับ สวัสดีครับ